ทักทายค่ะ ทักทายยามเย็นกับน้องเหมียวน้อย มาเล่นกับน้องเหมียวน้อยนะคะ ตาเอ ตาเอ ดุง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  ตื่นนอนแล้วนะคะ น้องตื่นนอนแล้วค่ะ น้องตื่นนอนแล้วค่ะ ตื่นนอนแล้วนะคะ ดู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 น้องตื่นนอนแล้วนี่ อย่ายุ่ง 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 เดี๋ยวแม่จะถ่าย ตาเอลูก ตาเอลูก นี่ อ่ะ ตัวเล็กนิดเดียว น้องตัวเล็กนิดเดียวนะคะ เพิ่งตื่นนอนเนาะ ตื่นนอนนะคะ ตื่นนอนนะคะ ดื้อนะคะเพื่อน อยากเล่นกับเพื่อนค่ะ ดูเพื่อนก็กะโหลกกะลามาม่าปลากระป๋องนะคะ น่ะ น่ะ ดูเพื่อนนะคะ มีเพื่อนเป็นหมาค่ะ แต่ละตัวซุกซนไฮเปอร์นะคะ เพื่อนก็แต่ละตัวก็ดื้อๆ นะคะ น้องเหมียวก็ตัวเล็กนิดเดียว เล็กมากเลยค่ะ เล็กมากเลยนะคะ ตึงหนึ่งตึงหนึ่ง หนาวไหมลูก หนาวไหม โดนแอร์แล้วหนาวไหม หนาวหรือเปล่าเนาะ ถ้าตัวโตเท่าหมาตัวนี้มันก็โอเคนะคะ แต่ว่าน้องยังเล็กมากเนาะ ต้องอยู่ในสายตานะคะ ต้องอยู่ในสายตาเนาะ ก็ยังไม่ไว้ใจนะคะ เผื่อเจอหมาตะครุบเอาเนาะ หยอกกันแรงนะคะ แกก็ชอบไปหยอกกับไปหมานะคะ หยอกไปหยอกมาก็งับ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  วันนั้นก็โดนงับตอนตี 2 นะคะ พวกตัวเล็กตัวน้อยนะคะ งับงับ ดื้อมากเลยนะคะ ชิวาว่าตัวน้อย อันนี้เหมียวน้อยซอยซา ไม่รู้มาแต่ไหนนะคะ แมวตัวนี้เนาะ อยู่ในเครื่องรถลูกค้านะคะ อยู่ในห้องเครื่องนะคะ ตัวเล็กๆ เจ้าของรถก็มาเอากลับไปด้วยนะคะ บอกว่าให้เด็กที่อู่เอาไปปล่อยเลยนะคะ ไม่เอาค่ะ ยังไงก็ไม่เอา แต่น้องเพิ่งหัดเดินเองค่ะ ประมาณ 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่แหละ ปล่อยไปก็จะโดนหมาข้างนอกงับคอตายนะคะ ลูกสาวก็เลยเอาเข้ามาเลี้ยงเอง ดูแลนะคะ ดูกะโหลกกะลา กะโหลกกะลา พวกนี้กะโหลกกะลา ง่วงอีกแล้วบ่ลูก น้องง่วงอีกแล้วค่ะ รอให้น้องตัวโตกว่านี้หน่อยนึงเนาะ อันนี้ยังอยู่ในกลุ่มเสี่ยงอยู่นะคะ เพราะน้องตัวเล็กมาก เล็กนิดเดียว ชีวิตเหมียวจรนะคะ ไม่รู้มาแต่ไหนเนาะ โอเคค่ะ หลับอีกแล้ว